ขอจเจริญพรญาติโยมทั้งหลายเมื่อนี่อาจารย์สินําเอาธรรมะมาเบาสู่ญาติสู่มยห้องฟังเกี่ยวกับเรื่องของบาปบุญว่าบาปบุญนี่แมนหยังความหมายแท้แท้แมนหยังผ้นที่ได้รับคือหย,ยังเป็นหยังเข้าเหตุบาปแล้วจังตกนรกเป็นหยังเข้าเหตุบุญแล้วจังขึ้นสวรรค์แล้วกับผู้ใดเป็นผู้กาหนดว่าสิ่งนั่นเป็นบาปสิ่งนี่เป็นบุญการเหตุแบบนั่นแล้วจะได้ครับเป็นบาป การเฮ็ดแบบนี้แล้วจะได้หับผลคือบุญผู้ใดเป็นผูกกำนดอัตามาสิมาสีแจงในคลิปนี้ให้เฮาฟังคำว่าบาปกับบุญนี่เม่นสื่อของการกระทำบม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือใจแต่เป็นสองคำที่มีความหมายและผลต่างกันสุดขว้วบาปแม่นสื่อของความบ่ดีขันเฮ้าเฮ็ดบาปโดยกายการไปขา่าการไปอิจฉาบังเบียด การไปบวจาสิงทีบดีบอบางามไปเวียดเบียนขอบขั้วเบียดเบียนสีวิตคนอื่นให้เขาตายเดือดตกยางออกแล่านี่ันเอิ่นว่าการเหตุบาปอีกฝากหนึ่งขันเท่าส่างกุศลให้ท่านหักษาศีลสำร่วมในขอบขั้วในกามเจ้าของแล้วก็บอไปรวงละเมิดพิษพ,พัวพิษเมียคนอื่นหักษาศีลหาครบว่าจะดีบอตัวบอหยวะบอหลอกบอลวง ร่วมไปถึงการสำร่วมในจิตในใจบอกคิดสร้างอิจฉาบังเบียดคนอื่นผลที่จะได้มานั่นก็คือเป็นบุญดังนั้นแล้วการที่เฮาเหตสิ่งใดสิ่งหนึ่งบอกว่าจะเป็นบาปเป็นบุญก็จะได้หักผลเซนกันนั่นคือเวลาที่เฮาเหตบาปบอกว่าจะเป็นโดยกายว่าจาหรือจิตใจขันเฮาเหตไปแล้วผลที่จะได้อหับนั่นก็คือความเดือดเหนือหอนใจแล้วก็เหตให่ชีวิตนั่นโมเป็นสุข ยกตัวอย่างกาเท้าเหตดบาปโดยทางกายอาจไปข่าคน้นไปลวงละเมิดพิษพัวพิษเมียเขาไปหลักศัพท์ไปเบียดเบียนสวิตคนอื่นสิ่งที่จะตามมานันก็คือเหตุห้าเดือด่ยงอนเช่นกันอาจสิถือตำรวจเจ้าหน้าที่หรือเจ้าของทรัพย์สินเขามานั่มขาน,นั่มยิ่งร่วมไปถึงการถือจับติดคุกติดตารางถือปั๊บไหมดังนี้เป็นตน้น ขันเอาไปเหตุบาปดยการตัวหน่วหลอกลวงไปสอไปโกงไปตัวไปต่มคนอื่นเหตุให้เขาเสียทรัพย์สินเหตุให้เขาเสียสิ่งที่หวงแหนไปสิ่งที่ตามมาก็จะเหตุให้เห้านั่นเบิดความหนาเสื่อถือถือสังคมตีตาว่าเป็นบุคคลที่อันตรายอาสิถือปั๊บไหมขขืนห้องขืนสารขันเอาไปปล่อยดาคนอื่นอาสิถือผู้อื่นตีขึ้กัน แต่อีกอันนึงขันเห่าคิดอิจฉาลิสัญญาบังเบียดคนอื่นอยู่ในใจคิดเรียรแข้นคนอื่นอยู่ในใจใจข้องเห่านั่นมันกิดสิบลม,มีความสบายเกิดือมีความห่อนหุมอยู่ในใจยงียนอนกิดสินอนบอกรับมีความทรมานอยู่ในจิตในใจบอสบายอันนี้คือผลที่ได้รับจากการกระทําที่เอื่อาบาปที่เกิดกับเห่านั่นภายในปัจจุบันนาศาสตร์ส่วนอนาคตศาสตร์ดามธิบุรเจ้าเพิินบอก เพื่นบอกว่าบุคคลไหนขันเหตุบาปไห้บุคคลนั่นบอกว่าจะเป็นย่ามนอนในศาสตร์นี่ย่ามตื่นในศาสตร์นี่รวมไปถึงการยืนการเดินการนัง่งการนอนกัเหตุไห่ในศาสตร์นั่นเขาบอกมีความสุขไปศาสตร์หนาก็าจะบอกมีความสุขและยิ่งไปกว่านั้นอาจิบอได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีเรานี่เป็นตนแต่ทางกรงกันขามบุคคลนั่นสั่งแต่บุญกุศล เหตุแต่คุณงามความดีทั้งกายวาจาและจิตใจเขาเรานั่นงย่ามนอนกสิเป็นสุขย่ามตื่นกสิเบิกบานย่ามใส่ชีวิตปัจจุบันนา,าสตร์หรืออนาคตศาสตร์กสิมีแต่ความเจริญเกิดศาสตรนากะสิไปสู่สุขติสู่ภพภูมิที่ดีที่งามสืบไปอันนี้คือผลและก็ความหมายของบาปของบุญเพื่อนเปรียบเสมือนบาปบุญนี่คือเป็นน้ำกับไฟ หน้มนี่เป็นตัวแหนของบุญมีความซุ่มเย็นผู้ใดได้ไดับการสะสงหล่างสวยก็สิมีความสะอาดและสบายใจสบายกายแต่ขันเป็นบาปเปรียบเสมือนกองไฟบุคคนไหนเขาไปไก่ไปตองไปสู้นกต็ตตองถือไฟนันใหม่ไฟนันลวกและเหตุให้เกิดความห่อนคนกระวนกระวายสันใดก็สันนันหยาดโยมบาปกับบุญเที่ยวเหตุนี่ก็จะแผดเผา หรือว่าจะคําสู้เหตุให้เคาสบายขื้นกับการกระทําขอพเขาทั้งสิน้นอันต่อมาบัดน,นี้ผู้ใดเป็นผู้ที่กําหนดว่าการกระทําสิ่งนั่นสิ่งนี้เป็นบาปอันนั้นอันอนี้เป็นบุญไผเป็นผู้กาหนดบ่มีผู้ใดสามารถกําหนดบ่มีผู้ใดสามารถบัญญัติได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่ในจิตในใจของเขาทุกคนอยู่แล้วในสังคมมนุษย์เขามีมโนธรรมมีจริยธรรมรวมไปทั้งมีคุณธรรมในใจ ยอมหูจักว่าสิ่งนี้ถือสิ่งนี้พิษสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ซัวเรานี่เป็นตนในบาปกับบุญนี่เพิ่งจงเอิว่าเป็นสิ่งที่มีประจำโลกเปรียบเสมือนกังเว้นกับกางคืนมือหนีมืออืน่นร่วมไปถึงสิ่งที่ขาวดำสิ่งที่มืดแจ้งสิ่งที่ห่อนหรือเย็นบาปกับบุญก็เซนกันเป็นของมีประจำโลกที่มนุษย์ทุกคนทุกส้นสัน่นทุกศาสนาต้องได้พบผ่านขึ้นกัน ดังเีียาตมาได้อธิบายมาขอให้ทานทั้งหลายจงเป็นผูท้ทีกระทําแต่สิ่งที่มีประโยชน์สางแต่สิ่งที่เป็นกุศลเหตแต่สิ่งที่เป็นบุญสางแต่สิ่งที่มั่นเกื่อกูลให้เห่าในศาสหนีและศาสนาอย่าได้ไปเบียดเบียนคนอื่นอย่าได้สางอากุศลแก่ตนเองเพื่อชีวิตจะงดง,ง,งามในปัจจุบันและอนาคตขอเจริญพร